อ่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ สี่สิบ ยังแจ๋วกันบ้างดีกว่านะคะตัวจริงเสียงจริงพี่อ้น สราวุธค่ะอ่ะอันนี้ไม่ได้โม้นะหลายคนคงเห็นตามสื่อแล้ว
อืม
อืม
ยังแน่น
อืม
ยังฟิต
จริง
ค่ะ
กล้ามแกแบบ
ยังปั๋งเหมือนเดิมเลยเออคุณผู้
อืม
อืม
ชมอ่ะไปดูกันนิดนึงกันละกันนะคะคือพี่แจ็คเกอรีนเนี่ยเขาก็ไปเจอมาแล้วก็มาอัปเดตกันนิดนึงอะเนาะ
ค่ะ คือไม่รู้เป็นไรเวลาเจอดาราชาย ชอบอวดกล้ามโชว์
อ่า
แล้วฉันก็อดใจไหวไหมล่ะ
<laughs>
เขารู้ไงว่า
เออ
เออ
คุณอยากดู
จริง แล้วพี่อ้นนี่คือ
เออ
เออ
แบบ โอ้โฮ ตัวเขาแข็งมากเลยเธอ
ก็เนี่ยแหละก็เจอกันตามงานเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเออกันที่งานบวงสรวงเนี่ยแหละก็อย่างที่พี่แจ็คเล่าให้ฟังจะแหวกอกโชว์แต่เธอก็เกรงใจ
อืม กล้ามแข็ง จริง ใช่ มันตึกแกรมมี่ เออ
เออนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยตั้งแต่อยู่ในวงการมาพี่อ้นเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าพี่เนี่ยยังไม่เคยอ้วนฉุตัวกลมเลยอันนี้อันเราก็ยืนยันได้อ่ะอ่ะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรออกกำลังกายทุกวันเลย
อืม อันนี้ยืนยันได้เออ ค่ะ
โดยตอนนี้ค่ะที่เห็นตัวลีนลีเนี่ยเพราะว่าพี่อ้นเนี่ยตั้งใจจะลดไซส์ให้มันเล็กลงกว่าเดิมค่ะเพื่อบทบาทการแสดง
อืม
character หนุ่มคนเมืองให้มัน lean ๆนิดนึงส่วนเรื่องที่พี่อ้นนั้นพับโครงการเป็นผู้จัดซีรีส์วายค่ะเพราะว่าตอนนี้กลับมาถ่ายละครนะมันแน่นคิวแน่นจริงๆนะคะอีกอย่างค่ะทางกองเนี่ยไม่มีความแน่นอนนะคะเลยต้องขอร้องเพลงของน้องมิลลีว่าพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนก็พักกันก่อน
เออ อืม แบบนี้เลยนะคะ เออ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงงานช่วงช่วงหลังเนี่ย character ของตัวละครจะค่อนข้างที่จะอยู่ในเมือง city หน่อยจะไม่ได้เป็น
ค่ะ
action มากจะไม่ได้บู๊มากเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหนามากครับผม
เออไม่ต้องหนามากก็ยังหนาอยู่นะคะตอนนี้
คมเอาคมคมพอแล้วเอาแค่แบบใส่เสื้อผ้าแล้วสวย
จาก
งานผู้จัด
ซีรีส์
ยังยังไม่ได้ถ่ายเลยในส่วนผม
เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าโครงการจะเป็นยังไงด้วย แล้วก็ผมก็งานแน่นตอนนี้มันหลายช่องมากผมก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันกับเรื่องนั้นครับผม
ก็เลยอาจจะพักพอร์ตไปก่อนเนาะ
อาจจะพักอันนั้นไว้ก่อนครับ
เสียงแกนุ่มมากเลยอะนุ่มละมุน
เออ เนาะแล้วก็เห็นซีรีส์บอกเจอตำงานเป็นสุภาพบุรุษมากเลยเนา
สุภาพบุรุษเจอ
เออ
ะ
ตามงานแบบ
ค่ะ
โอ้โฮ ทักทายนะ ขนาดเราเป็นแบบว่านักข่าวตัวเล็ก
อืม
ๆ
เออน่ารักทีเดียวนะคะ
เออ เฮ้ยแต่ลืม ลืมแซวอะอัน
อา
ฮะ
นี้เตรียมแต่งงานหรือเปล่าคะเนี่ย?
อุ๊ย อย่าพูดไปเดี๋ยวแม่ตกใจอีก
อ๋อ เหรอ <laughs> อา แซวเล่นคุณผู้ชม